โลโลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม Gta V วันนี้เราก็จะมาแต่งรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็น chopper ที่เท่มากครับผม เเหมาะ เหมาะกับหน้ากากมากนะครับ <laughs> อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มันจะ หมวก chopper มันต้องหมวกครึ่งใบไม่ใช่เหรอ ทำไม ทำไมมันมาใส่หมวกแบบนี้วะ เออ งั้นงั้นก็ไม่ต้องใส่หมวกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปแต่งกันเลยดีกว่า นี่โอ้ย ฟังเสียงซะก่อน เสียงฟ้าร้องครับ ฝนกำลังจะตกนะฮะ เฮ้ยจุ๊บแหมหลบหลบหลบ เดี๋ยวเราไปที่ร้านแต่งกันดีกว่า นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามันแต่งอะไรได้บ้างนะฮะ โอเค นะ มันยังจะใส่หมวก ใส่หมวกวิบากเฉยเลย ไม่ต้องใส่หรอกมันไม่เท่ อืม อ่า สตาร์ท เออ สตาร์ทเท้าด้วยนะ อ้าว แต่งไม่ได้ฮะ ต้อง ต้องเปลี่ยนตัวละคร นะ ยังใส่หมวกอีก เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครก่อนครับ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนตัวละครเนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าที่นี่ได้นะฮะ อ่า เปลี่ยนเป็นเทรเวอร์แล้วกัน ดูซิเทรเวอร์จะใส่หมวกอะไร ก็ยังใส่หมวกวิบากอยู่ เออ Western Deamon นะครับ เป็นรถที่แบบว่า เขาเรียกอะไร พูดไม่ถูกว่ะ นะ บางทีเราอยากจะสื่อสารกับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่า อาจจะใช้คำไม่ถูกไปเนี่ย ไม่พูดดีกว่า วันนี้มาดูท่อกันบ้าง เป็นท่อแบบนี้เหรอ เออ แบบนี้ก็สวยนะ ผมว่าทรงมันสวยดีนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเปลี่ยน เปลี่ยนแฮนด์เป็นแบบ ตรงๆอ่ะ เออ มัน ผมว่ามันก็เหมือน เขาเรียกอะไร ซูเปอร์โฟร์นะ เขาเรียกอะไรพวก เขาเขาเรียกรถอะไรวะ ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้เป็นผ้าคลุมเบาะหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ อันนี้มันก็จะมีอะไรเป็นเส้นๆโรยระยางลงมาไม่สวยนะไม่ใส่ดีกว่า ถังน้ำมัน อ่าถังน้ำมันเปลี่ยนได้ เอ่อมีอันนี้ทรงเล็ก อันนี้ถังใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ถังออกมนๆกลมๆอันนี้แล้วกันนะครับดูไม่เล็กไม่ใหญ่มากเกินไป ต่อไปกระจก อ๋อ ปกติมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าใส่ขึ้นมาอีกก็มีเบรก <laughs> ตอนแรกตอนแรกไม่มีเบรก <laughs> เออ เหมือนใส่เบรก อืม ตอนแรกรถไม่มีเบรกแล้วมันเบรกได้ไงวะ เออเอาเป็นว่าใส่กระจกไปสักอันนึงมันก็ไม่เท่ว่ะผมว่า นี่เอาแค่ใส่เบรกก็พอนะครับ เสียงฮอน เออเอานี่แหละธรรมดานี่แหละผมไม่ค่อยชอบเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะ อ่าไฟซีนอน ป้ายทะเบียน เอาป้ายทะเบียนดำๆไปเลย อันนี้คืออะไรวะ อ๋อที่กันตกครับผม เออใส่ ใส่แล้วมันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่วะ นะครับ เบาะ มีให้เลือกเป็นเบาะเล็กกับเบาะใหญ่นะครับ เออเลือกเป็นเบาะใหญ่ดีกว่า <laughs> ดูดูแล้วมันสมดีกว่านะฮะ สีเลือกได้สอง ดูซิสีสีแรกจะเปลี่ยนสีตรงไหนอ๋อเป็นสีเป็นตัวถังกับ กับตรงเนี้ย เนี่ยขอบขอบข้างในนะฮะ เอาสีอะไรดีวะ อืม สีเขียววะเดี๋ยวดูก่อนสีที่สองนี่มันเปลี่ยนอะไร อ๋อสีที่สองเป็นลายตัดนะครับ งั้นผมเอาเป็นลายตัดดำผสมกับ สีอะไรดีเบาะเราเหลืองผมว่าเอาเราเอาสีเหลืองดีไหม เออเนี่ย เบาะเราเหลืองอยู่แล้วไง คือถ้ามันเปลี่ยนสีเบาะได้มันจะโอเคไง เอาเป็นเหลืองนี่แหละแล้วก็ทำเปอร์เซ็นต์ผสมกับสีอะไรให้มันแบบ เลื่อมๆไป อ่ะอันนี้แล้วกัน โอเคได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปก็ ความแรงครับใส่เทอร์โบเทอร์โบ ล้อ แต่งมอเตอร์ไซค์ทีไรนี่มันเป็นปัญหาอยู่ที่ล้อทุกทีเลยนะครับ คือคือถ้าเราเปลี่ยนล้อเนี่ยปุ๊บ มันมันไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวดูก่อนจริงๆล้อหน้าผมชอบอันนี้มาก ชอบแบบเดิมมากที่สุดนะ เดี๋ยวดูก่อนจะเปลี่ยนแบบไหนดี ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นแม็กสามก้านแบบนี้แหละนะครับ นั่นแหละคงจะต้องเป็นอันนี้แหละ
You got great taste.
อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สี่ล้อ อืม สีเหลืองไปเลยไหม เออ หรือจะเอาเหลือง เอาเหลืองแบบนี้ดีกว่า ใส่ยางดีไซน์ เออ เอ้ย เหมาะอ่ะ ใส่ยางดีไซน์แล้วเหมาะนะครับ กันกระสุนไหม ไม่ต้องหรอก ไทสโมกก็เป็นสีเหลือง อ่า วันนี้เรามาแนวเหลืองนะครับ เหลืองหมดทั้งคันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า สุดยอด อ่า ปิดวิทยุเรียบร้อย อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะลองฟังเสียงเครื่องกันดูก่อนนะครับ อ่า เออ ไฟตัด ไฟตัด นี่ อื้อหือ ไฟตัด ไฟตัด โอ้โห แน่นอนครับ ไป ไปวิ่งเลยดีกว่า เดี๋ยว ผมว่าหมวกมันไม่เหมาะเลยว่ะ เป็นหมวกได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้อะ วิ่งมันอย่างนี้แหละ เอออะ ชีดิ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  ก็เอาไว้วิ่งสนุกสนุกนะครับ ดูแล้วก็ top speed ไม่สูงสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ถามว่าถ้าวิ่งเอามันอะ ผมว่า chopper ดีกว่าครับ ชวบ โอเค อ่ะ มาหาเพื่อนเก่าแป๊บนึงอะ ไม่แมวเดี๋ยวลงจากรถนานไม่ได้ ลงจากรถนานเดี๋ยวแม่งรถหายครับผม นี่ เพื่อนเราเป็นนักบินอวกาศนะครับ นี่ เราต้องมาหาเพื่อนเราสักหน่อย <laughs> เฮ้ย มันจะเอาเว้ย นั่นไง นั่นไง ยังไง เห็นถือปืนหน่อย วิ่งหนีเลยฮะ <coughs> เขาว่ากันว่ามีเอเลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน แถบๆนี้แหละ แถบๆกองถ่ายนี่แหละ โอ้ sorry อ้าว ประตูไม่เปิด จริงๆมันมีเอเลี่ยนด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่นักบินอวกาศนะครับ อยู่ไหนวะ จำไม่ได้แล้ววะ หรืออยู่อีกที่หนึ่งก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลองตัวตรงนี้ก่อน จะเอ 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 อยู่ไหนวะ อยู่นี่เปล่า ไม่มี ก็เอาเป็นว่าไม่มีนะครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ชนที่กั้นเลยครับ ไปไปลองรถกันดีกว่า นี่ เอ่อ รถ รถมันจะมีเข็มอยู่ตรงถังน้ำมันนะครับ นี่ แต่ว่าถ้ามัวแต่มองเข็มนี่ตายหาแน่นอน นะครับผม เย้ ขับแบบชิวๆสบายๆ ชุบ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 เรียบร้อย <laughs> โอ้ย ขับชนเสา ให้ตายเถอะวะ เออนะถอดซะหมวกอะ ไม่โคตรไม่เหมาะเลย ไปฮะ นี่เจอที่เหินแล้วว่ะ เดี๋ยวไปไปไปเหินแป๊บหนึ่ง เอาละ หาระยะก่อน ไปครับผม แต่ผมจะพาท่านผู้ชมบิน นี่ครับ คนไทยบินได้ บินไปไหนแล้ววะเนี่ย เอาชิบหายแล้ว จะรอดหรือเปล่า เฮ้ย รอดว่ะ เฮ้ย Stand jump complete แปลว่าคุณโดดได้ เขาเรียกอะไรอะ complete มันแปลว่าสำเร็จนะฮะ นี่ชนได้สำเร็จ อ๋อ ยาย เอ้า จะรีบออกมาทำไมวะ เออ คนกำลังจะไปเอารถ โถ่เอ้ย สำหรับ chopper นะครับ มันค่อนข้างจะยกล้อยากหน่อย เนี่ย มันไม่ค่อยยกหรอกนะฮะ ถ้าเป็นพวกรถบกไอ้บิ๊กไบค์นี่มันจะ ที่มันไม่ใช่ chopper เออ มันจะยกง่ายนะครับ นี่ โอ้ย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  ทำไมกระตุกจังเลย ชวบ เอาแล้วครับเราก็มาวิ่งกันบนชายหาดนะครับ โอเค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 เย้โอ อย่าบอกว่ารถพังอ่ะ นี่เกือบพัง รถพังเอาซวยชิบเป่งเลย ไงและนี่ก็คือรถ chopper ของเรานะครับ Western Deamon เอาไว้ขับสนุกสนุกนะครับผม เห็นที่เหินอีกแล้ว คนไทยบินได้ครับผม เชียบมาเกือบ เกือบไปแล้วเกือบไม่ผ่านเมื่อกี้นะครับ ถ้าอุ้ย อุ้ย จบข่าว feedback ไม่ได้ด้วยนะฮะ เวรกรรม เดี๋ยว เราจะต้องเอารถเรามาให้ได้ นี่ โอ้โหไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดาย กระโดดขึ้นจากน้ำให้ได้ก่อนตอนนี้ โอ้โหโคตรเซ็งเลยฮะ ขับมาตั้งนานมาขับตกน้ำฝนตกอีกต่างหาก ไม่ตายเถอะวะ แหมบรรยากาศช่างเป็นใจ ฝนตกอีกต่างหาก นี่ extra sunny หน่อย โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับคลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะ ไปแล้วครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ดูคลิปต่อไปเอ้ยอันนี้มันวิ่งจ็อกกิ้งเราต้องหาเรื่องเรียบร้อย วิ่งหนีเลยครับ วิ่งหนีเลยครับวิ่งด่วน มันวิ่งตามเรามา แล้วก็สวนมันให้ เดี๋ยวเตรียมเคาน์เตอร์ครับ โอ้ยนี่เคาน์เตอร์ไม่ทัน <laughs> จังๆหน้า โอ้โห จังๆหน้าครับผม น็อกไปเลยเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ทำไมรถคันนี้เปิดประตูทิ้งไว้วะเนี่ย อ่าปิดประตูให้ซะ